ตัวไปเล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จก็เป็นThe Tuxedo ครับสุดรักนักออกแบบ อันนี้เป็น on air ที่จีนครับ
อืม
แล้วก็ on air ที่ไทยวันที่ 5 มีนาคมนี้ทางแอปพลิเคชัน3 plus ครับ
ครับ
ทุกวันเสาร์3ทุ่มครับ
หลายคนจะติดบทบาทเทปในแบบการเล่นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างงี้
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเล่นซีรีส์ครับอันนี้เป็นแบบวายปะ
อันนี้เป็นซีรีส์วายครับแต่ในเรื่องเนี่ยเทปไม่ได้รับเป็นบทวายจะเป็นบทที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
พระเอกกับนางเอกได้มารักกัน
พ่อ
อืม
ใช่
สื่อ
ใช่ครับเป็นพ่อสื่อใช่เ
เป็นกรรมเทพอะเนาะ
อืม
ป็นตัวจริงๆก็เป็นลุคจะค่อนข้างโจ๊กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเออจะไปทางตลกตลกนิด
อืม ซีรีส์เรื่องนี้คือไทยลงทุนกับจีนเหรอครับหรือยังไง
ๆเป็นจีนมาลงทุนทำที่ไทยครับใช่ครับเป็นซีรีส์ที่จีนมาทำที่ไทย
อืม ถ่ายทำยังไงบ้างครับ
ถ่ายทำก็จริงๆก็ถ่ายทำแบบไทยเลยก็คือพูดภาษาไทยเลยไม่มีพูดจีนอะไรเงี้ยแต่ทางจีนเนี่ยเขาจะเอาไปแปลเองไปซับเองอีกทีหนึ่งใช่ครับ
ไหน spoil ซีรีส์หน่อยเป็นยังไงบ้างเราเป็นพ่อสื่อเขาต้อง
อืม
อ่าก็เป็นเรื่องราวของความรักระหว่างลูกไฮโซคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนตัดสูทอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ทำยังไงเขามารักกัน
อืม
ครับก็แบบ เหมือนเขาจะเป็นแบบ เหมือนไม่ค่อยลงรอยกันเพราะว่าธุรกิจของทางบ้านตั้งแต่รุ่นพ่ออย่างเงี้ยครับอุ้ย
เหมือนกับ
รุ่นพ่อเขาไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ขนาดมึงไม่เห็นอีกเหรอ
แต่สุดท้ายเราเขาก็รักกันได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืมครับ
อืมแล้วเราไปต้องทำไงเขารักกัน
จริงๆอ่ะผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพนักงานของ
ร้านแต่สุด
ใช่แล้วพอเขาเห็นสูทผมเนี้ยพระตัวพระเอกนะเขาเห็นสูทผมเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยสูทนายเท่ว่ะ
เออ
สวยว่ะตัดที่ไหนอะไรเงี้ยแต่พอมาบอกชื่อร้านปุ๊บเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่อยากตัดร้านนี้เพราะว่าไม่ถูกกับพ่อเขาอะไรเงี้ยใช่ครับประมาณนั้น
อืมครับ
จริงๆด้วยรูปทรงหน้าเราก็น่าจะเล่นวายได้เราอยากเล่นบ้างมะ
อืม มีความสนใจ
ก็จริงๆก็อยากลองนะ
อืม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวนี้คนเล่นวายเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่
เออเออ
ก็อยากลองดูเหมือนกัน
แสดงว่าการที่เข้า love scene กับผู้ชายเราไม่มีปัญหา
นั่นน่ะสิ
<laughs> ไม่แต่เทปมันดูแบบ
ไม่น่ามีปัญหานะ
ดูตัวเรามันดูแบบมันแมนแบดแบดบอยๆเออ
คือทรงเราได้ทรงเราได้อยู่
จริงเหรอครับ
อืม
เดี๋ยวต้องลองดูครับต้องลองดู
มีบ้างไหมครับแบบว่าแบบ
จริงๆก็มีคนทับทามมาบ้างนะครับที่แบบว่าให้ไปรับบทบาทอะไรเงี้ยก็ได้ไป
ครับ อืม
cast มาบ้างแล้วจริงๆก็มีเรื่องที่รอถ่ายทำอยู่เหมือนกันใช่ครับชื่อเรื่องบะหมี่เกี๊ยวกุ้งอะครับน่าจะ
อืม อ๋อ
on air ทางถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรก็น่าจะช่องสามครับ
อ๋อก็
อ่าอ่าอ่าช่วง
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นวายครั้งแรกใช่ป่ะ
เออ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
กบฏนี้ อืม
อันนี้คือเป็นบทวาย
ลองดู
เรามีคู่เลยใช่ไหม
ผมยังไม่ confirm ได้ไหมผมยังไม่ชัวร์100%
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอดูติดตามดูอีกที
เรามีติดตรงไหนมากระฉาก love scene อย่างเงี้ยเพราะคนคาดหวัง
จริงๆจริงๆผมไม่ได้ติดอะไรนะแต่แค่รู้สึกว่าเวลา
วิววิวไหม
เราเล่นกับเพื่อนของเราจริงๆที่มันสนิทกันเนี่ยมันจะมีความแบบ ตลกอ่ะเหมือนพอจะจูบปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะ
อืม
ลองกับพี่ทำไมเราไม่สนิทกับพี่เขาลองกับพี่ทำไม
อะไรอย่างเงี้ย
สนิทสนิท
อ๋อสนิทเหรอ
<laughs> จำได้จำได้คนนี้เจอบ่อย
ใช่เจอที่ช่องแปดบ่อย
ใช่
เออ
ครับผม
ก็คือได้ติดตามตรงปีนี้เหมือนกัน
อืม
ปีนี้แน่นอนครับผม
อืม
เร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนครับ
อืม ตอนนี้ฟรีแลนซ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะผมว่าก็เรื่อยๆนะครับงานก็มีมาเรื่อย
เพราะเห็นเพื่อนสนิทเราบางคนก็แบบไปเซ็นสัญญาช่องพี่ตรง
ๆใช่
ช่องเจ็ดทำไมเราถึงอยากเป็นฟรีแลนซ์ครับ
จริงๆผมมองว่าจริงๆถ้าอยู่ช่องก็ได้ไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์มันรู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่มันหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อย่างแต่ก่อนเทก็ทำพิธีกร YouTube ด้วยพิธีกร
อืม
ช่อง9ช่อง GMM อะไรอย่างเงี้ยก็มีได้มีโอกาสได้ทำพิธีกรอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอมันเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยเรามีโอกาสได้ทำอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออกับพี่พลนี่แบบว่ายังเรียกตัวไปใช้งานไปเข้าชงเข้าฉากบ้างไหม
ใช่ ยังมีครับยังมีเรื่อยๆใช่ครับพี่พศน่ารักนะผมว่าน่ารัก
อืม อืม
ก็ยังไม่ลืมกันเลยใช่ครับ
อืมเขาก็แบบเรียกใช้งานตลอดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมใช่
อ่ะให้ฝากเนื้อฝากตัว
อืม
ใช่ครับ
วันนี้เราฝากเนื้อฝากตัว
เขาว่าเหมือนแบบเป็นการแบบหลายๆคนอาจจะแบบจดจำเราอะไรอย่างนี้
ครับ
ภาพหนังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ
ฝากดิฝากผลงานตัวเองไง
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ The Tuxedo นะครับสุดรักนักออกแบบนะครับทาง แอปพลิเคชันนะครับ3 plus วันทุกวันที่ ทุกวันเสาร์ที่5ทุกวันเสาร์3ทุ่ม
เริ่มวันที่5
เริ่มวันที่5มีนาคม
เออ
นี่จำไม่ได้เลยนะ
เออ
ครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ
โอเค